ครับ ผมได้เอาเรื่องนี้ ไปถามพี่ต้นนะ พี่ต้นแกเป็น คนขายบริการ นะพี่ต้นแกเป็นคนขายบริการ หรือถ้าใคร อยากได้ยาเสพติดเนี่ยก็จะติดต่อพี่ต้นได้นะฮะ พี่ต้นเนี่ยจะกว้างขวาง คนค้ายาเสพติดแถวสุเหร่าครับแถวนั้นเขาเรียกว่าสุเหร่ารังสิต จังหวัดปทุมธานี นะฮะแล้วก็ คือในแวดวงการยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นที่พักยาเสพติดสาทร ที่พักยาเสพติดคลองตันและคลองเตยนะฮะ แล้วก็แถว วงเวียนใหญ่ นะฮะแล้วก็แถวปิ่นเกล้า คือแกจะรู้จักหมดนะเพราะว่าแกเป็นคนขายบริการแล้วก็ถ้าใครอยากได้ยาเสพติดเนี่ยก็จะต้องติดต่อผ่านแก ผมได้เอาเรื่องเนี้ยเรื่องเสียงเนี่ยไปถามแกนะฮะแกบอกว่าอย่าไปสนใจพวกมัน มันจะปั่นยังไงก็ช่าง ใครจะเชื่อเราก็เชื่อถ้าไม่เชื่อก็ช่างเขา คนรู้จักเราเนี่ยแค่เขาเห็นเขาก็รู้แล้วว่าเรานั้นเป็นคนยังไง นะ แกบอกว่าอย่าไปสนใจพวกมันกลุ่มพวกนี้ มันรู้จักไอ้อาร์ตดีไอ้อาร์ตรู้จักพวกมันดี พี่อาร์ตไอ้อาร์ตเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มาเปลี่ยนสัญญาห้องที่คนดูแลตึกพงนะที่กลับมาเปลี่ยนสัญญาห้องเมื่อปี 2559 นะครับคือเขาเหมือนกลับมาเปลี่ยนสัญญาห้อง เข้าออกต่างประเทศอย่างนี้นะ พี่ต้นบอกว่าไออาร์ตรู้จักพวกนี้ดีพวกนี้จะรู้จักระดับใหญ่ในราชสำนัก กลุ่มวงการยาเสพติดเนี่ยรู้จักหมด นะฮะ แล้วก็มีการสั่งผมว่า ใครจะเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ช่างเขาอย่าไปสนใจในสิ่งที่พวกมันปั่น นะครับ คือแกบอกผมว่าอย่าไปสนใจนะ อย่าไปสนใจในสิ่งที่พวกมันปั่น ถึงมันจะส่งข้อมูลไปหลอกใครต่อใครเนี่ยคนที่รู้จักเราดีเขาจะรู้จัก แต่ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด แต่ผมแค่เอาเรื่องนี้ไปบอกเขา เขาบอกว่าเขาก็ได้ยินและรู้จักพวกมันเขาเพียงแค่ทำอาชีพในการค้ายาเสพติด แล้วก็ ขายบริการ ในเขตกรุงเทพมหานคร ส่วนแหล่งพักยาเสพติดรายใหญ่ ในแถวสุเหร่าหรือเปล่าครับแถวนั้นเขาเรียกว่าสุเหร่ารังสิต นะแกบอกว่ารู้จักหมดแหละ แวดวงการยาเสพติดเนี่ย นะเพราะว่าแกจะเข้าออกตึกพงตลอดนะส่วนเข้าไปทำอะไรนี่ผมก็ไม่รู้หรอกผมแค่เอาเรื่องนี้ไปถามเขาเขาบอกว่าอย่าไปสนใจพวกมันอะไรประมาณนี้นะฮะ